กอดรัด Field Trip
ร่วมกอดรัดโดย น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาล และน้ำพริกเผาไทยไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม
เรามาให้แม่ลูกคู่นี้เขาเมาส์กันในช่วงจริงหรือไม่จริงเราแบ่งเป็นสองทีมพี่อยู่กับพี่นุก
จริงหรือไม่จริง ค่ะ นี่หนูอยู่กับน้องปิ๊ปโป้
อันแน
มีธงจริงไม่จริงให้นะคะแล้วก็มีธงขาวนี่ถ้าหากว่าอยากยอมแพ้ยกธงขาวไปเลย
่ ไม่ต้องตอบข้อนั้นยกธงขาวได้
<laughs>
แม่นุกเมาส์มาว่าต้องสวมบทโหดคุมเข้มเรื่องเรียนถ้าลูกเหลวไหลโดนแม่ฟาดแน่นอนจริงหรือไม่จริงไม่จริงเลยเหรอ
ไม่จริง
ไม่จริงนะครับ ไม่คุมเข้มครับหม่าม้าไม่ซีเรียสกับการเรียนชิล
คือนุกอะเคยบอกเขาว่า ถ้าเราไม่ได้อยากเป็นหมอไม่อยากเป็นวิศวกรไม่อยากเป็นอะไรที่จะต้องจบแล้วมีใบเพื่อรับรองการทำงานอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วอะ
อ่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปโรงเรียนตลอดเวลาก็ได้หมายความว่าพอถึงช่วงหนึ่งอะค่ะช่วงม.ปลายอะไรอย่างเงี้ยเราน่าจะเรียนอยู่บ้านหมายความว่าถ้าคุณมีวินัยพอคุณสามารถจะเรียนใน YouTube แล้วคุณมีเวลาอยากจะศึกษาเรื่องหุ้นเรื่องการเงินเรื่องอะไรที่มันเป็นนอกเหนือคุณทำได้เลยอะไรเงี้ยค่ะก็พูดกับเขาทุกวันทุกวันพอขึ้น year สิบเอ็ดอะค่ะเขาก็เริ่มมาบอกว่าแม่ครับผมอยากไปเรียนที่นี่คือเป็นการสอบเหมือนสอบเทียบแต่เป็นหลักสูตรอเมริกันอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ปล่อยเขาค่ะคือเหมือนสุดท้ายแล้วอะค่ะเรื่องการเรียนเหมือน เราต้องให้เขาอยากเรียนเองถูกไหมคะ
อ่า
น้องปิ๊ปโป้เมาส์มาว่าคุณแม่เนี่ยสุดที่รักคนเนี้ยขี้บ่นเกินเบอร์จนลูกเนี่ยต้องร้องขอว่าเบาได้เบานะแม่จริงหรือไม่จริงโอ้ยจริง <laughs> รีบตอบเลยอะ
จริงเหรอ
แม่เมาอะไร
ไอ้
เอ้าชูผิดอ่ะชูผิดชูผิด
เขาแบบขี้บ่นอะไรเยอะมาก
แม่ขี้บ่นเหรอลูก
ขี้ เมื่อก่อนหม่าม้าขี้บ่นทุกเรื่องแต่ตอนเนี้ยผมเป็นเด็กดีให้หม่าม้าไม่ขี้บ่นแล้วครับ
ไออยู่เป็น
ไม่
อยู่เป็น
<laughs> คือตอนเด็กๆอ่ะเราก็ต้องพูดบ่อยๆใช่ไหมคะแต่พอลูกโตขึ้นมาเราก็เรียนรู้ได้อย่างหนึ่งว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ย เด็กผู้ชายอ่ะพอถึงวัยที่เขาโตเดี๋ยวเขาทำได้เองใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับ
อันแน่ แม่นุกเมามาว่าลูกรักติดเกมขั้นสุดจนแม่เนี่ยต้องงัดมาตรการเด็ดมาต่อรองจริงหรือไม่จริง
จริง
จริง มาตรการขั้นเด็ดคืออะไรอ่ะ
อืม
ก็คือแบบถ้าเราทำเงินกับเกมไม่ได้สองปีไม่ให้สองปีต้องเลิกเล่นเกมครับ
อ๋อแล้วเราทำเป็นไงเราต้องเลิกเล่นเกมเลยไหม
ไม่ครับว่ายังไงผมเชื่อตัวเองว่าผมจะทำได้ครับ
ไม่ค่ะ เขาจะทำได้เขาบอกถ้าไม่ได้เป็นกีฬานักกีฬา e-sport อย่างที่ต้องการเลิกเล่นนะแสดงว่าอยู่กระจอก
เออ
ถูกไหมถ้าอยู่กระจอกอยู่ต้องไปหาอย่างอื่นที่ไม่ใช่แนวนี้ทำเพื่อที่จะทำเงินกับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็เป็นกติกากันแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเล่นได้แต่คุณจะต้องทำทุกอย่างก่อนเพราะเด็กยุคนี้จะบอกไม่ให้เล่นเลยยากค่ะ
เออ
อืม
ครับ
ตีกันตายก็คืออาบน้ำกินข้าวทำอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เล่นเกมได้เลย
แล้วตอน แล้วตอนนี้คือยังเล่นเกมอยู่เหมือนเดิมไหม
เล่นครับแต่น้อยลงช่วงนี้จะอ่านหนังสือครับแล้วก็ติวในสิ่งที่ตัวเองเรียนเพราะว่าผมตั้งใจว่าจะติดมหาลัยให้ได้ครับ
อ๋อ อุ้ยเขามีความมุ่งมั่นนะ
เอ้ยมีความคิดด
เนี่ยพี่จริงนะเหมือนที่พี่บอกว่าบ่นบ่นไปเถอะเขาก็มีจิตสำนึกเขาพูดเขา
ี
ใช่
ทำของเขาเอง
อย่าไปเครียดมากเพราะถ้าเครียดแล้วสุดท้ายเขาก็ทำได้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องไปโป้เมามาว่า คนอย่างนุกสุธิดา ทะเลยังเรียกแม่ งกทุกบาททุกสตางค์จริงหรือไม่จริง
อุ้ยยากอ่ะ
ทะเลเค็มแล้วใช่ไหมแม่เค็มยิ่งกว่าทะเล
ไม่จริง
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 หรอ
พี่นุกให้เงินลูกไปโรงเรียนวันละสี่สิบบาท
อ้าวทำไมอะคะไม่ได้เรียกว่างกเรียกว่าสมเหตุผล
พี่สี่สิบบาทเอาไปทำอะไรได้บ้างที่
ฮะ
เอาถามเขาก่อนพอไหม
โรงเรียน
พอไหมลูกบอกเข้าไป
สี่สิบ
นี่ยังงกนะ
เขารีบพูดเลยไม่บอกไม่บอก
ฮะ
เขาพูดว่าไม่พอเพราะเขาจะได้เพิ่ม
เออ
แต่จริงๆต้องบอกว่าพอ
ก็พอนะบางทีผมก็ไม่ไปโรงเรียนตอนนั้นเนาะ
โอ้ใช้ใช้หยุดเรียนไปเลยไม่ต้องไป
ใช่ครับ
ไม่ใช่คือจะบอกว่าคือหนึ่งข้าวกลางวันมีใช่ไหมคะข้าวเขามีพร้อมขนมพร้อมน้ำอะไรเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นสี่สิบบาทเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของขนมที่เขาจะซื้อส่วนเกินแต่เราก็มีกติกาพิเศษค่ะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเก็บเงินได้นอกเหนือจากเงินไปโรงเรียนเนี่ยยังเก็บเหลือถึงเวลาอยากจะซื้ออะไรแม่ให้ซื้อไหม
ครับ
ซื้อหมดครับ
ถึงแม่จะไม่เห็นด้วยก็ต้องเป็นสิทธิ์ของเขาเช่นจะเติมเกมจะทำอะไรแม่จะไม่ไม่พูดเลย
แม่นุกเมาบอกว่านะลูกชายเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์เจอสาวในสเปคทีไรอ่อยเบอร์แรงทุกทีจริงหรือไม่จริง
จริงเขาบอกว่าคนนี้เจ้าชู้ใช่ไหมเนี่ย
แล้วไปอ่อยยังไงอะ
ยังไง
ผมไม่ได้เจ้าชู้ผมแค่ดูเฉยๆครับ
นี่คุณแม่เจ้าชู้ไหมเขาเจ้าชู้ไหม
ค่ะ เจ้าชู้ไหมเหรอคะก็ จริงๆมันเป็นวัยของเขาไหมคะแบบทั้งปิโป้ทั้งทั้งอีกคนเลยปาแปงเขาก็จะเริ่มคุยกันเรื่องสาวๆค่ะ
อ่า อืม
เริ่มแบบ แต่โชคดีที่เขามาปรึกษาเราอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะปรึกษาว่าคนนี้สวยไหมเอารูปให้ดูอะไรเงี้ยแม่ดูโหงวเฮ้งซิมันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะพูดว่าเขายังมีสิทธิ์เลือกเขายังดูๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบชอบแบบไหนชอบแนวแบบไหนสเปคแบบไหน
อ๋อ
เหมือนแม่หรือเหมือนพี่
ขาวๆหมวยๆแล้วก็หุ่นดีเรียนเก่ง
นี่พูดปลอเลยนะแหม
ผมยาว
ยาวด้วย
คือเมื่อก่อนนะเขาคุยกับน้องชายเขาบอกว่าถ้าเราจะมีแฟนเราต้องเลือกที่หุ่นแบบนิสัยดีๆ
อ่า
หน้าไม่สวยไม่เป็นไร
อ่า
แม่นั่งฟังอยู่แม่ลุกขึ้นมา พูดอย่างนี้ได้ยังไง ไม่ได้เป็นลูกสะใภ้แม่ต้องสวย
โอ้โห
ต้องหุ่นดีต้องเรียนเก่งทุกอย่างต้องดีเพราะ
หู
อืม
ว่าเวลาแม่ซื้อของให้ลูกอ่ะแม่ยังซื้อแต่ของดีๆให้เลย
อืม
มีแม่ไปซื้อของแบบกระดำกระด่างให้ไม่มี
เออ
เวลาลูกเลือกแฟนลูกต้องเลือก perfect
เออ
อ่า
เออใช่ไหม
ก็ใส่ข้อมูลไว้ก่อน
เราก็ให้มันหายากๆไว้ก่อนนะจะได้ไม่ต้องรีบมี
แต่ แต่ตอนนี้ที่หมอมาพูดมาหมดอาจจะมีแล้วก็ได้
โอ้ย
โอ้ย
เอา
มามา
ไอเดียว
แล้ว
มามา
จริงเหรอลูกดีมากเลย
สิบห้าเองลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งสิบห้าเอง
ข้อต่อไป
ข้อต่อไปค่ะน้องปิโป้เมาส์มาว่าคุณแม่ยื่นคำขาดตัดหางปล่อยวัดแน่ถ้าริมีรักในวัยเรียนจริงหรือไม่จริงคุณแม่
อ้าว
ไม่จริงครับ
ไม่จริง
อ่า รีบบอก
คุณแม่เคยพูดว่าไงบ้าง
หมามาไม่รู้ครับ
อ้าวมาม่าไม่รู้
อ้าว
หมอม้า
แล้วไอ้ที่ปรึกษาทั้งหมดเนี่ย
อ้าว เอาแล้ว
อ๋อ คือแบบคือมีได้แต่ต้องเรียนก่อนตอนนั้นที่หมอม้าบอกอะไรนะเรียน
เออ
เรียนครับไม่ใช่แบบนั่นแหละ
คือก็มีได้แต่ว่าเราก็จะสอนเขาว่าเราเป็นผู้ชายแบบว่า
เออให้เกียรติผู้หญิง
ให้เกียรติผู้หญิงแล้วก็แบบถ้าเราท้องก่อนวัยเรียนเนี่ยเราก็ต้องพูดในเรื่องที่แบบว่าบางทีมันเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะเราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงต่อไปถ้าเราไปทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรในวัยนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องค่อยๆสอนแต่ว่าทุกอย่างเราก็จะเหมือนเป็น
อืม
buddy กันเบาๆอะค่ะใช่ไหม
แต่ผมน่าจะใช้ป้ายนี้แล้ว ข้ามไปเลย ข้ามไปเลยผมยอมมาพอนี้
น้องพี่โป้เมาส์มาว่าคุณพ่อคุณแม่ชอบโชว์หวานจนลูกพาเลี่ยนกับความรักจริงหรือไม่จริง
ไม่จริงครับ
ไม่จริงใช่ใช่ไม่จิริง
ให้แม่ตอบให้แม่ตอบไม่จร ง
ไอ้ใช่ใช่ใช่
คุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยหวานกันเลย
โชว์หวานไหมลูก
โชว์หวานไหมลูก
ไม่ค่อยใช่ไม่ค่อยครับ
มาม่ากับ daddy ทะเลาะกันไหม
ทะเลาะครับ
อ้าว
เฮ้ยผมบอกว่าไม่ทะเลาะครับ
ไม่ทะเลาะกันทะเลาะเหรอ
ลืมไม่ครับลืมไม่ ไม่ทะเลาะครับ
เอาจริง
ไม่ทะเลาะครับ
เอาจริง
ไม่ทะเลาะ
แล้วจริงๆแล้วแม่กับพ่อหวานกันบ้างไหมคะ
ก็ไม่ค่อยอะค่ะส่วนมากก็จะอยู่เหมือนเป็นเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นฝ่ายเป็นแก๊งลูกๆมากกว่าเพราะ daddy ก็เล่นเกมเหมือนโป้ใช่ป่ะ
ไม่เพราะตอนนี้ก็เริ่มอยู่คนเดียวแล้วครับ
อ๋อเริ่มเป็นหนุ่ม
อื
ค่ะ
ม
ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้โชว์หวานกันสักเท่าไหร่ค่ะนานๆจะมีแบบว่าเอ่อหอมแก้มกันทีอย่างเงี้ยค่ะเวลาปะแปงเขาเดินมาเห็นหรือว่าลูกอีกคนนึงอะนะคะเขาก็จะแบบอีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอ้โห
แต่แบบแซวเล่นนะคะอิ่วอะไรอย่างเงี้ยอิ่
อิว
เออ
วแล้วก็เดินไปอะไรอย่างเงี้ย
ข้อต่อไปครับแม่นุ๊กมามาว่าปิ๊ปโป้เนี่ยเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่เลยใส่ใจคุณแม่น้อยลงมากจริงหรือไม่จริง
ไม่จริ
ไม่จริง
ผมใส่ใจแม่ตลอดครับ
โอ้ยอยู่เป็นนะคนนี้
โอ้ ย เออ เนี่ยแม่ไม่หลงเลยโอ้ยพอแล้วพอแล้วเอ้ยมันไส้ นี่จะกอดแม่หอมแม่จนอายุเท่าไหร่พี่อยากรู้
เดี๋ยวอีกไม่นานตอนมีแฟนก็ไม่ก่อนแล้วครับ
อ้าวโอ้ยวิน วินกลัววินจะเป็นแบบนี้ คือกลัวไม่กอดแม่ น้องปิ๊ปโป้มองมาว่ายกให้แม่นุกเนี่ยเป็นคุณแม่หัวใจแกร่งข้ามผ่านอุปสรรคหนักมานับไม่ถ้วนจริงหรือไม่จริง
แม่แกร่งเนาะ
โอ้เก่งครับ
จริง
จริงไหมลูกเดี๋ยวก่อน
จริงๆครับจริงครับร่างกายแข็งแรงเวลาป่วยก็ไม่ค่อยเป็นอะไรมากครับแบบแล้วก็คิดที่ว่ายังไงแม่ก็หายแล้วแม่สตรองขนาดนี้ครับ
อ๋อ แสดงว่าแม่นี่ไม่เพียงแค่หัวใจแกร่งร่างกายก็แกร่งด้วย
อืม
เขาก็จะแบบว่าคิดว่าเราอะเป็นอมตะค่ะ
นี่ไง
เออ
คือไม่สามารถจะป่วยแล้วตายได้ทุกคนจะรู้
อ่
<laughs>
สึกว่าอีแม่คือคนที่แข็งแรงที่สุดในบ้าน
า นี่ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมต้องใส่ชุดออกกำลังกายมาข่มพวกเรา
ใช่ดูแข็งแรงดูแข็งแข็งแรงมากแล้วหุ่นดีมากอ่ะ
อืม เออ
เออ
เอ้ยดีอะหิวกันยัง
ฮะ
หิวกันหรือยัง
ก็เริ่มนะหิวไหม
อ๋อหิวครับ
อ่ะถ้าหิวเดี๋ยวเราไปช่วงเมนูพิชิตใจกันต่อเลยครับไป
ไปเลยค่ะ
ว้าว น่ากินทั้งนั้นเลย
หลายเมนูเลยนะ
ครับ
พี่มิ้งครับ
คะ
ครับ
แนะนำเลยครับ มีอะไรตั้งอยู่ข้างหน้าเราบ้าง
เมนูตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยมีกระเฉดกุ้งสด ยำเนื้อกระเทียมโทน โรตีแกงเขียวหวานไก่ อันนี้เนี่ยจะเป็น signature ของเรานะครับ เป็นข้าวผัดปลาทูมาต้องสั่ง
อ่า
นะครับ อันนี้ก็คือยำถั่วพูนะครับ ซึ่งเป็นยำถั่วพูที่ใช้น้ำพริกแม่ประนอมด้วย
ว้าวต้องอร่อยแน่เลย
อ๋อยำถั่วพูกุ้งสด โดยมีส่วนผสมของแม่ประนอม
ใช่ ใช่ครับ
ผสมอยู่ร้านนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม เราก็มีครับ gift set เป็นผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมตำนานความอร่อยคู่ครัวไทย มอบให้กับพี่มิ้งด้วยนี
โอ้มีด้วย โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณคร
่ ยินดีคร
จะได้ทำ
ับ
ับขอบคุณครับ
เพิ่มเมนูต่อไปอีก
ถูกต้อง
ครับขอบคุณ
ค่ะ
พี่ก็ถือไว้แล้วเราก็จะชิมกัน
ครับ ครับ ครับ
<laughs>
อุ้ยอร่อยถั่วพูกรอบ มันหอมตัวหอมเจียวที่ใส่เข้าไป แต่รสชาติมันกำลังกลมกล่อมพอดีมาครบรสเปรี้ยวหวานเผ็ดนิดๆตามมาทีหลังไม่เผ็ดจนเกินไป
อร่อยมากๆ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องมาให้ได้เลยนะคะแล้วต้องขอขอบคุณพี่มิงมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
และคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าเราจะไปหาเคล็ดลับ เราจะไปดูว่าสาวคนนี้ทำไมเขาถึงดูสุขภาพดีตลอดเวลาแล้วหน้าเด็กมากกับพี่นุ๊กสุธิดา
เราก็คุยกันเหมือนเพื่อนๆนะคะอาจจะมีแซวกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะทำให้เขารู้สึกแบบ
อืม
ไม่เกร็งแต่สุดท้ายจริงๆแล้วนุกว่าไม่มีใครก็มีเราคนเดียว
กอดรัด Field Trip